หรือเหมือนดีกรีของความอร่อยอะ ร้านอาหารใช่ไหมคนชอบไปรีวิว เว้ยร้านนี้หวานเกินไป อีกคนไปรีวิวร้านนี้หวานชื่นใจนะตกลงมันอร่อยหรือเปล่า อร่อยไม่มีสภาวะนะ มันไม่มีสภาวะ แล้วแต่ความชอบนะ อย่างโลภโกรธหลงนี่มีสภาวะความโลภก็มีอาการของมันความโกรธมีอาการของมัน คนไทยโกรธคนจีนโกรธหรือหมาโกรธนะมันก็สภาวะอย่างเดียวกัน คือทำลายล้างผลักอารมณ์ให้ออกไปไกลๆนะ ใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่ามันมีสภาวะ แต่อย่างอร่อยร้านนี้ดีที่สุดอย่างนี้นี่มโนเอาทั้งนั้น อร่อยสำหรับเรา อาจจะไม่อร่อยสำหรับคนอื่นนะ ใช่ไหม แยกให้ออกนะระหว่างสิ่งที่มีสภาวะธรรมมีความจริง กับสิ่งที่เราคิดขึ้นเอง เรียกว่าบัญญัตินะ สวย ผู้หญิงคนนี้สวยอย่างไร วัดได้ไหมสวย นางงามเขาประกวดเขาก็วัดให้คะแนนได้ใช่ไหม จริงหรือเปล่า ก็ปีนี้นิยมผิวดำอ่ะผิวดำก็ได้คะแนนสิ ปีนี้อยากได้ผิวสีแทนใช่ไหมสีแทนก็ได้คะแนนเยอะใช่ไหมมันไม่แน่นอนนะ ไอ้สวยเนี่ยไม่มีสภาวะรองรับนะ จิตไปคิดทราบไหม ทราบจริงอ่ะ <laughs> ทราบตามหลวงพ่อบอก <laughs> ไม่ต้องรอให้หลวงพ่อบอกนะว่าเฮ้ยหลงไปคิดแล้ว จงเตือนตนด้วยตนเองนะ ไม่มีใครมาเตือนเราได้ตลอด งั้นหลงแล้วก็หลงไปแล้วรู้ทันตัวเองไป วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ อาทิตย์นี้เทศดูเดือดไป3 รอบแล้ว